หนังสือ ความจริง..ความรัก..ความเมตตา บทเทศน์ ข้อคิด และคำสอนเตือนใจของพระสันตะปาปาฟรังซิส รวบรวมโดยโป๊ปรีพอร์ต ตอนที่สี่ การแก้บาปไม่ใช่การไปรับโทษจากพระเจ้า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงย้ำการไปแก้บาปไม่ใช่การไปรับโทษจากพระเจ้า แต่เป็นการไปสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงให้อภัยเรา พร้อมกันนี้ทรงชี้ทุกคนย่อมมีด้านมืด แต่ใครที่ยังเลือกเดินบนความมืด ก็ไม่ต่างจากคนที่ยอมรับว่าตัวเองไม่เคยทำบาปเลย สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงถวายมิสซาเช้าส่วนพระองค์ในวัดน้อย หอพักซันตามาธา โดยผู้รับเชิญร่วมมิสซาวันนี้ได้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพย์สินของวาติกัน ในมิสซานี้พระสันตะปาปาเทศน์สอนว่า การที่คนคนหนึ่งรู้สึกผิดต่อบาปที่ตนได้กระทำ จัดเป็นคุณธรรมของความถ่อมตน และยังเป็นการเตรียมตัวเองให้พร้อมเพื่อเปิดรับการให้อภัยจากพระเจ้า ทุกคนย่อมมีเหตุการณ์ด้านมืดในชีวิต แต่ใครที่ยังก้าวเดินในความมืด ก็กำลังทำตัวเองให้งมงายต่อความคิดที่ว่าตนเองไม่เคยทำบาปเลย ก้าวแรกที่จะยอมรับว่าเราเป็นคนบาป ก็คือการเชื่อในพระเจ้า พระองค์เป็นองค์ความดีและยุติธรรม พระองค์จะอภัยโทษเรา การไปรับศีลอภัยบาป ไม่ใช่การเดินไปรับการชำระตัวเองจากสิ่งสกปรก การไปรับศีลอภัยบาป ไม่ใช่การมุ่งหน้าไปรับการทรมานหรือลงโทษ แต่มันเป็นการไปเพื่อสรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงช่วยเราให้อภัยเราด้วยความอ่อนโยน